New construction options.
มา กูส่งคนไปก่อนอะไอ้เหี้ย กูส่ง เดี๋ยว เอาคนดักนี่แหละ อ้าวรถสำรวจให้หมดเลยครับ
Construction complete.
โอริโอเนี่ย
ฮะ เป็นอะไรอีก
โอริโอเนี่ย
<laughs> ออริโอเนี่ย
โอริโอเนี่ย
ไป นี่
Building. New rally point established.
L งูนี่ GL ไปเลย GL ไปเลย
เราอยู่ฝั่งนี้เหรอ
เออ อ่ะมึงไปไหนเนี่ย
Construction complete.
อ่ะ
โหกูก็นึกว่าอยู่อีกฝั่ง
มึงมั่วนี่หว่าไอ้ชาย <laughs> มั่วแล้ว
เลย
อ้าวไอ้เหี้ยกูลืมซื้อรถนี้
แล้ว
ไม่เอาไปตรงนี้แม่งเลยนี่
ให้กูหน่อย
ไม่ เฮ้ย
แล้วกูจะไม่กันไหนให้มึงเลย
อะไร
Construction complete.
กันกูหน่อย
นี่สร้างไป สร้างไป
New construction options.
สร้างนี่
Building.
ไหนวะไหนวะ รถกูคงไม่แตกหรอกนะ ไอ้ตรงกูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้ว
เดี๋ยวรอ
เออเห็นไหมสองคันมันแม่งเปิดรถเกี่ยวเลยว่ะ เปิดรถเก็บแร่เลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวรถขุดแรกกูไปขุดเพชรดีวะ
Construction complete.
เลซี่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  นี่สร้างนี่ ตึก4คันพอ ไหน สร้างกันอากาศ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งหลาบเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเอาบกเอาอันนี้บกมาไอ้สัตว์
Construction complete.
ไหนเอ่ย
อย่างนี้ก็สวยแซ่
นิดเลดี้แล้ว
บุกทางอากาศกูต้องบุกด้วยอันนี้
มันจะเล่นทางแบบ
โอ้ มึงดูกูดิมึงดูกูดิ กูเปิดอ่ะกูเปิดแมปดูดิ
อะไร
เยอะเปล่า
กูยังไม่เห็นว่ะ
อ้าวมึงยังไม่สร้างนี่เหรอ
กูไฟฟ้าหมด
ไอ้เชี่ยนี่
ไฟฟ้ากูหมด
ถึงขั้นไฟฟ้าหมดเลยเหรอ
เออ
กูบอกอยู่กูบอกอยู่ กูชนะกูชนะกูชนะตรง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
กูไม่เคยห่วงอยู่แล้วครับไม่เป็นไร
เอาเหรอ ห่วงกูบ้างก็ดีนะ กูจะ มันจะได้ไม่แทงใจดำไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์
<laughs>
เอ้ย เอ้ยแต่มันแม่งมาบุกกูแล้วอะดูดิ มันเล่นรถเกี่ยวอะมันเล่นรถเก็บแร่เราอะตรงรถเก็บแร่มึงโดนตีแล้วเนี่ย
เฮ้ย เอารถถังกูไปตี
เอ้ยเอ้ย เอามันเอามัน
ไอ้แป้ง
อะไรเฮ้ยมึงโดนมึงโดน
ช่วยกูหน่อย
อ่ะเฮียรถแรกกูนี่หว่า อุ้ย
เดี๋ยว รถแรกกูยิงได้ สู้รถแรกกูเหรอ
อุ้ยอุ้ยนั่น
เกือบแล้ว ไฟฟ้าหมดอีกแน่
รถแรกกูไปแล้ว ต้องยิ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 งเข้าไว้ตรงยิงเข้าไว้ไอ้เหี้ย กูกันอีกทางนึงมึงมาอีกทางนึงนะ
ไฟฟ้าหมดอะไป
อ่ะ
ฟ้าหมดอะ
อ้าว
เออช่วยด้วยไฟฟ้าหมด เออมันส่งคนมามันส่งคน
ใช่เหรอ ใช่ไหม
คนมันหรือคน
อ้าวแล้วรถเกี่ยวกว่าอ๋อนี่ไง รถเกี่ยวใกล้แตก ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันส่งไว้ด้านหน้าเหรอ
Mission complete
Unit promoted.
อ่ะทางนี้
โอ้ พลังงานกลับมาเต็มเปี่ยมแล้ว
สวยสวยสวย
Unit ready.
เต็มเปี่ยมอีกครั้ง
โอ้ยคนบินกู
Reinforcements ready. Select
สวยตรงสวยเออถ่ายให้หมดเออ
แชะแชะหน่อย
อย่าได้ห่วงอย่าได้ห่วงกูกันอยู่กูกันมันอยู่ กูกันสีฟ้าอยู่ สีฟ้ามันเจริญเติบโตอย่างโคตรโคตรแม่โคตรพ่อโคตรแม่เร็วเลย
ทำไมเอาคนขึ้นไปได้วะ คันถูก
Unit lost. Unit ready.
ออกมาดี คอดพ่อคอดแม่รถขนนมกู
เอ้ยตรงมันมาแล้วมันมาแล้ว มึงโดนแล้วมึงโดนแล้ว
ก็เจ็บเจ็บเจ็บ
ตรงคนอากาศมึงเสื้อไหวใช่ไหม
Unit lost.
เฮ้ย
ไหวอยู่มั้ง
เฮ้ยแต่กูไม่ไหวว่ะกูไม่ได้กันทางอันนี้ว่ะข้างล่างว่ะ โอ้แย่ละ
เดี๋ยวเรามันมาอีกลอกแล้วมันมาอีกแล้วลอกแล้ว
กูโดนแล้วตรงกูโดนกูโดน
Warning.
เนี่ย
Chronosphere detected. Unit promoted. Our base is under attack.
จัดแม่งเลยจัดการแม่งเลยเออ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  เออเออ
เที่ยพื้นที่สร้างบ้านนี่แบบอย่างน้อยอ่ะ
อืม
กูคิดเองบอกว่า
กูแล้วรถกูก็ไปแล้วด้วยเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
Insufficient funds.
มึงมันจะรอดนะ
เอาไม่กูไม่มีตังค์แล้วกูต้องขายของทิ้งว่ะ
Structure sold.
No
เรารถขนนมไปส่งแล้ว
รถเกี่ยวกูแห้งแล้วไงไอ้สัตว์เอ้ย ตรงพอไหม
มึงแห้งหมดเลยเหรอ
ไม่กูยังไม่แห้งหมด
ปั๊มอย่าอยู่ใกล้รถขนนมกู
ฮึบ อื้อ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 ตรงไปดิ ตรง
ฮะ
กูอยากให้มึงเอานี่มา มึงมีรถนี้ใช่ไหม
เอาอะไร รถอะไร
ไอ้เนี่ยมึงสร้างรถนี้มาดิ ไอ
รถขนนมเหรอ
เออไม่ที่ระเบิดอะที่เจาะเนี่ยกำแพงอะ
เจ้ย
เฮ้ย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 ฮะอะไรอะไร
แป๊ม ไม่เหลืออะไรแล้วตังค์
ไอ้ตรง ถ้ามึงไม่เหลือกูโคตรไม่เหลือแล้วล่ะแต่กูไม่ต้องห่วงกูเก็บอันนี้ไปละ แม่งจะชาร์จกูตรงมึงโดนชาร์จอะ
กูหันอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมึงไหวว่ะมึงไหวว่ะ เอาไอ้เหี้ยรถเกี่ยวกูยา
ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
เออกูแห้งแล้วนะโอ้โหไอ้เหี้ย
Select target.
ได้ได้เล่นแบบนี้ใช่ไหมเล่นแบบนี้ใช่ไหมได้ได้ ขายทิ้งก่อนแล้วกันนะ
Structure sold. Construction complete.
เชียแป๊บ
รถเกี่ยวจ๋า อ่ะ
New construction
อย่าพูดมากกูได้ซื้อรถเกี่ยวใหม่
ไม่มีตังค์อ่ะ
กูได้ซื้อรถเกี่ยวใหม่ตรงอย่าพูดมาก รถเกี่ยวกูมีแค่อันเดียวอ้าวแล้วรถมึง อะไรเนี่ย ได้ซื้อเหมือนกันเลยเหรอ
ไม่มีตังค์
เฮ้ยเราอะได้ซื้อเหมือนกันนี่เลยดีกว่า
ไม่มีตังค์แล้วไม่มีตังค์แล้ว
เออ เออ ไม่นะ ตังค์ไม่ขึ้น ทีม ตัง ตังกูไม่ขึ้นไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่นะ
ทำยังไงดี
Construction complete.
มึงมีนี่ไหมมึงนี้มีนี่ไหม
มีอะไร
Construction options.
อะไรวะ
New rally point established.
รถ ขนเหรอ
Training.
อืม
Reinforcements ready.
อือฮึ น่าจะประมาณนั้น
Target. Unit ready.
กู
Building.
เน้นโจมตีละกูเน้นโจมตีละ เดี๋ยวกูจะกองมาข้างล่างนะตรงเดี๋ยวมึงตามมานะ มึงสร้างรถอันนี้ตามมานะ
Construction complete. Warning, Chronosphere activated.
แบบ เอ้ยกูโดนโจมตีกูโดนโจมตี
ไหน เอ้ยไหวอยู่บ้าไหวอยู่มั้งไหวอยู่มั้ง ไหวไหมเออไหวเนี่ย
แบบเกือบไม่ไหว
มึงโดนอีกแล้ว
เอ้ยไม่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 
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
ยิงกูกูเก่ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอากามึงโหดจังวะ
ฮีโร่กูโคตรโหดเลยขอบอก
มึงเตรียมนี้ได้ปะไอ้รถเนี่ยเจาะกำแพงอะตีกำแพงอะ
โอเค
Unit ready.
มึงเจ้าสีอะไร
ฮะก็มันเลยสีเดียวอะ
อะไร
เออ
Unit lost.
ไอ้เชี่ยดิกูย่อมันไปแล้วมึงจะมาให้กูจะให้เหลือกี่สีวะ
เลย
อะ
Select target.
เฮ้ยแต่กูโดนตรง
แล้วเหรอ
เออ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย กูว่าถ้าจะไม่ดีแล้วล่ะ แล้วบุกทางนั้นไม่ได้แล้วตรงกูว่านะ แน่นอน100%
แป๊บหนึ่ง
นั่นไงกูว่าละตรงบุกทางนั้นไม่ได้ละ
ว้าว ดีพีดับเวอร์
เราต้อง เราต้องเริ่มต้นใหม่ว่ะ
ยิง ที
LG กูยัด LG ให้หมดอ่ะไอ้เหี้ย
เออบ้านกูระเบิดฐานมันให้แล้ว
ไหนเฮ้ยฐานแตกแล้วเหรอ
ไม่ฐานใหญ่ยัง
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยเฮ้ยตรงเฮ้ย
อะไร
อันนี้มันโหดเกินตรงช่วยกูด้วย
คนไฟคนไฟ
โอ้โห ตายตายตาย
เอ้ยมันก็มากูมันก็มากู
เฮ้ยตรงรถเกี่ยวกูโดนรถเกี่ยวกูโดน โอ้ยเชียร์แล้วไงเชียร์แล้วไง
เย้ย
เฮ้ยกดซ่อมกดซ่อม
ไหนว่ารถเกี่ยวมึงอยู่ไหน
ไม่ รถเกี่ยว ที่เก็บแร่ ที่เก็บแร่กูจะพังแล้ว
มีตังค์ซ่อมไหม
มีอยู่มีอยู่ อย่าได้กังวล
เออ
อย่าได้กังวล เพราะกูก็จะไป
<laughs>
เฮ้ยไอ้ตรงเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันแล้วล่ะเราเหลือแค่เนี้ย โอเคนะ
โอเค กูจะเอารถขนนมกูไปเปิดเอง
โอเคมึงยัดจะเยอะไว้นะเออมึงอย่าเพิ่งไปดีไปพร้อมกันไปพร้อมกันไปพร้อมกันเอากลับมาเอากลับมา
กลับมากันนะ
เออ ไปพร้อมกันไปพร้อมกัน เออมึงเชื่อกูดิเออมึงมี3 คันแล้วนี่
<laughs> คิดว่าเยอะเหรอ <laughs> กูอยากได้สัก10 คันน่ะ เอ้ยมีคนมามีคนมา
เออ
ไปบ้านไปบ้าน
มึง บ้านใคร
บ้านกู
บ้านมึงไหวอยู่มั้งเออไหวอยู่นี่
เออ
เฮ้ยบ้านกูอ่ะบ้านกูอ่ะ
บ้านมึงจริง
ไหวอยู่ไหวอยู่มันมาตัวเดียวมันมาตัวเดียว
เพชรเจสปาย
ไหน
เอ้ย แล้วมึงไม่ยิงปีซึมล่ะ
ไหน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย ทหารโง่
มันใช้จะเลยเถิดเกินไปแล้วนะฝั่งมันอ่ะไอ้เหี้ยรถเกี่ยวจ๋าเร็วๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ คือว่าพี่รีบอาจจะ
Warning, Iron Curtain activated.
กูต้องบุกแล้วอ่ะแฟม
ฮะ
กูบุกแล้ว
เฮ้ย มึงยังไม่เอานี่ก่อนที่ผลิตพลังงานมัน
Unit promoted.
บึ้มบึ้มที่ผลิตพลังงานมันให้หมดไอ้ที่มีผลิตพลังงานมันอ่ะเออ
แล้ว
เฮ้ย ได้ป่าวะ มึงผลิตมาอีกรอบหนึ่งดิ
เออ
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนี้เราจะยัดเลยนะ โอเคไหม
Unit ready.
รอบกูผลิตเป็นอันนี้อะแฟม
อะไร
เออแล้ว รถโรงงานไม่ไปขุดแร่วะก็คิดอยู่ทำไมตังค์ไม่ขึ้น
เออว่ะแล้วรถโรงงานกูไปไหนวะ
เยอะ
Select target. Unit ready.
ไอ้เหี้ย ไม่ยอมทำการทำงาน
เออ รถคนงานโง่ เฮ้ยสวยตรงสวย
เออรถคนงานโคตรโง่เลย
กู standby รออยู่กู standby รอมึงอยู่ อย่าได้กังวลอย่าได้กังวล
<laughs>
นี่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  ทำไมไม่เอาคนบินมาย่อกูมาจัดการกูก่อนนะ แบบมึงยังไม่พร้อมใช่ไหม
ยัง
โอเคเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเอ้ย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 อุ้ยอุ้ย
อ๋อ อ๋อ มันยิงเลยกูอ๋อรถคนแรก
มันตีไม่เข้าหรอกมันตีไม่เข้าหรอก มดกัดหน้ามดกัด
กัดด้วย
มดกัด นี่นะตรง เฮ้ย
อ่ะ
มึงสร้างอันนี้มาอีกได้ไหมไอ้เนี่ย
Select target.
รถบึ้มมึงอ่ะ
บึ้งกูเหรอ
เออเอาอีกสักคันสองคันก็ได้เอามาข้างบนเนี่ย
บึ้ง
Unit ready.
เฮ้ย
Construction complete.
เลย
เออเอามาบึ้มข้างบน
New construction options.
ครับขอยามีอีกคัน
New rally point established.
กูสร้างให้พวกมึงเลย ร้านเนี่ย
เอ้ยกูดองไว้แล้วกูดองไปแล้วกูดองไปแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มันไม่รู้หรอก เพราะว่ามันไปยิงมึง มันไปยิงมึง
<laughs>
ใช่มันไปยิงมึงอยู่
มึงอยากให้เอารถมันไปไว้ไหน
ฮะ
เอ้ยมึงมายิงกูอีกละ
นี่นี่นี่มึงเห็นข้างบนนี่ไหม เนี่ย
สีเขียว
เออข้างบนเนี่ย เนี่ยสามอันเนี่ยตรง ที่ผลิตพลังงานมันอะ มันไม่มีที่ผลิตพลังงานเท่ากับมันทำอะไรเราไม่ได้เออ
เฮ้ย
Reinforcements ready.
เฮ้ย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 
เสียมึงฟัง
เฮ้ยมึงก็ต้องมามึงก็ต้องบุกพร้อมกูดิ
แล้วไม่ดีกว่ารถขนนมกูไปไว้นู่นอยู่
โอเคโอเค มึงจบแน่มึงจบแน่มึงโดนแบบนี้นะ จบแน่ ผมบอกเลยครับผมบอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ มันจบแน่ครับผม โอ้โหความคิดผมนี่มันสุดยอดแล้ว ไม่มีใครเทียบกูได้หรอก
อืม กูเครียดว่ะ มึงพูดนี่เรากูเครียดว่ะครับ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
ปวดหัวแปวดหัว
ไปมึงพร้อมยังมึงพร้อมยัง บ้านมึงอะรักษาไว้ดีๆนะเว้ย งั้นกูขอยัด อันนี้หน่อยแล้วกันนะ พลทหารยิงอากาศกู L G G L ไปไป สร้างให้หมดสร้างให้หมด มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่
โจมตีฐานใหญ่มานะ
แต่ขอแค่มึงเอารถคันเล็กอะยัดเข้าตรงกลางมันอะยัดเข้าข้างบนอะ
ไปตรงพลังงานเนี่ยนะ
สามอันข้างบนนะสามอันสี่อันข้างบนเนี่ย
โอเค
เออ พร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วใช่ไหม
แล้ว แป๊บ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 อย่าอยู่ใกล้เยอะ เดี๋ยวคนมึงแตกแป๊บถอยไปอีกนิด
ไม่ เอาเหรอ แบบนี้นี่เอง
เออเดี๋ยวคนมึงแตกกูก็บอกแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
ลาย
ทำลาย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 แล้วกูก็ย่อ แล้วกูก็ยิง ยิง
ยิง
แล้วกูก็เดิน
ยิง
สวยสวย
ตูม
แล้วกูก็ยิงแล้วกูก็ยิง
บอลลูนกว่าจะมา
เฮ้ย ถล่มแม่งเลยถล่มแม่งเลยถล่มแม่งเลย
ปอมปอมปอม
แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ ยัดแม่งเลยยัดแม่งเลยยิงกูเหรอ
โอ้ยพลังงานก็ดี
มันยิงกูเหรอยิงรถยิงรถยิงรถ
มันจะยัดเราไหม
เฮ้ย มายัดมั้ง ไม่มีวี่แววไม่มีวี่แววแบบนี้ก็หวานหมูสิครับ
อืม
ลุกสิลุกสิครับ ไม่โจมตีแล้วเหรอไม่โจมตีกูแล้วเหรอ
อืม
อ่ะกูยกพวกมานี่มึงไม่โจมตีกูแล้วเหรอ
อืม ไปแค้นอะไรเยอะแยะวะ
อืมอืม อืม อือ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 
โอ้ แค้น
พังให้หมดฮะ อะไร อ้าว คนกูโดนอะไรวะ อ้าว คนกูโดนอะไรวะ ไหนอยู่ไหนเอก
คนมึงโดน แบบรถถังกู
ไอ้เหี้ยดิ
<laughs>
ก็มาดิครับเจอยัดไปดีก็เจอยัดไปดี
เป็นไง
แตกเลยดิไอ้สัส ไอ้เหี้ยสามดาวกูไปด้วยนะเมื่อกี้อ่ะ
หาย
โอ้ รถเยอะดีนี่เราอ่ะ
<laughs>
นั่งยิงให้หมดเลย
สี่คันน่ะ
เอาดิ
ขอบุ้มบุ้มหน่อย
เอาเหรอเอาเหรอฮะ บึ้ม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 ตัวกูด้วยได้ไหมทำได้ไหม
หน่อย
Unit ready.
บึ้มเลย
มาใกล้ๆดิลองดูลองดู
อ้า
ปีปีเออโดนเนี่ย
เฮ้ยได้เหรอเฮ้ย เอามาแล้วมาแล้วเอามาให้หมด
อ่า
เอามาให้หมดหมดยังหมดยัง เออ
You are victorious.
นี่ไงล่ะเจอไปดิ เจอไปดิ